สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกับช่องแม่ป้า ชาแนล นะครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งต้นไม้มงคลที่ปลูกแล้วโชคดี โชค อ่า กวักโชค กวักเงินกวักทองเข้ามาในบ้านเนาะ มื้อนี้ก็ต้นไม้มงคลต้นนี้ก็เป็นกวักมรกตเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กวักมรกตก็เป็น เอ่อ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่ตอนนี้ได้รับนิยมกันแรงกันหลายทั่วหน้านะครับ ปลูกต้นกวักมรกตนี้ก็เพื่อจะส่งเสริมในการ เอ่อ ส่งเสริมในการเรื่องขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภเนาะ แล้วก็ส่งเสริมในกวักเงินกวักทอง อ่า เข้ามา วันนี้มื้อนี้ก็ได้นำเสนอกวักมรกตเนาะพี่น้องเนาะ สองกระถางใหญ่ ปลูกไว้ในบ้าน ปลูกง่ายพี่น้อง ปลูกง่าย ปลูกง่าย ตามความเชื่อเพิ่นแล้วเนาะ ตามความเชื่อเพิ่นแล้วเพิ่นว่า ถ้าแม่นเราได้ปลูกแล้วปุ๊บ ถ้าแม่นกิ่งใดก้านใดได้ออกยี่สิบเอ็ดใบ ยี่สิบเอ็ดใบแล้วเพิ่นบอกว่าจะ เราจะโชคดี เราจะร่ำรวยแก้วแหวนเงินทองไหลเข้ามาเทเข้ามาเพิ่นว่า เพียงแต่เราเอา อ่า ผ้าแดงหรือว่าเชือกแดงมาผูก มาผูกก้านนั้นกิ่งนั้นที่มันออกยี่สิบเอ็ดใบ ตามความเชื่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพี่น้องสายต้นไม้อาจจะรู้เนาะพี่น้องเนาะ ต้นที่ถ่ายให้เห็นนี่เด้อพี่น้อง จักสิว่าจั่งใดถามความคนที่แบบเพิ่นรู้เนาะ ที่เพิ่นนำหาบ่ อันนี้จะเป็นกวักมรกตด่าง จะเป็นกวัก กวักมรกตด่างเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แต่ว่าก็ถ้าแม่นแม่นบ่จั่งใดก็สอบถามผู้ที่เพิ่นรู้แหน่เด้อ จั่งใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมานำแหน่ว่ามันแม่นบ่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นต้นกวักมรกตด่างเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อ สายที่โชคลาภเมื่อกี้ร่ำรวยกันทั่วหน้าเนาะ เมื่อกี้ก็ อ่า ปลูกไว้ อันนี้ไว้หน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้การจะสมบูรณ์ อันนี้จะให้เบิ่งแม่นบ่ อันนี้มันจะมีใบด่าง แม่น แม่นด่างบ่พี่น้อง แม่นด่างอยู่บ่ มื้อนี้ก็ได้ ก็เลยได้พาถ่ายให้เบิ่งเป็นต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่ตอนนี้เป็นกระแสที่นิยมปลูกกันแรงพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นกวักมรกตเขียว กวักมรกตด่าง กวักมรกตดำนะ ตามที่ได้ ตอนนี้ได้ ตอนที่นิยมกันแรง บ่รู้ว่าสิมีกวักมรกตอีกสีอื่นบ่เนาะ แต่ว่าตอนนี้ที่ตื่นเต้นที่สุดเด้อพี่น้อง เป็นกวักมรกตด่างว่าซะ แม่นแม่นบ่ จั่งใดก็สอบถามผู้รู้แหน่เด้อ ผู้ที่สาย อ่า อยู่สายกวักมรกตแล้ว จั่งใดก็ขอคำแนะนำแหน่ว่ามันแม่นบ่นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เกิดมานี่ใบมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเบิ่งให้เบิ่งเช็กให้นำแหน่เนาะ <laughs> เป็นตาได้รับข่าวดีบ่เบิ่งแหน่พี่น้อง ก้านใบกิ่งก้านสมบูรณ์เนาะ สมบูรณ์แรงเดะพี่น้องนี่ มื้อนี้ก็มานำมาด้วย เอ่อ จั่งใดก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามช่องแม่ป้า ชาแนล แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นช่องน้องใหม่ที่กำลัง อ่า ที่กำลังสิพาพี่น้องมาเบิ่งหาข้อมูลว่ารอบนี้ว่าเดี๋ยวรอบหน้าสิเอาต้นใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็รอบนี้เอาต้นกวักมรกตมาให้พี่น้องมาเบิ่งก่อน มาเบิ่งแยงเนาะว่ามันเป็นต้นไม้เสริมมงคลเดะ ปลูกไว้ในบ้านแล้วเพิ่นมีความเชื่อว่าจะได้โชคดี